ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณิตศาสตร์ธรรมศาสตร์อดีตรองอธิการบดีเชียร์น้องหยกพรรคก้าวไกลอาจารย์เอางี้อาจารย์ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มแต่ใส่เสื้อเชิ้ตผูกเนคไทแต่อาจารย์มียูนิฟอร์มอยู่บนหัวคือเป็นอาจารย์อาจารย์เข้ามาเล่นการเมืองเลยดีกว่าอย่าทำตัวเป็นอีแอบอาจารย์นี่แอบแม่งมานานแล้วโผล่ตัวมาทีก็คอมเมนต์ช่วยทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้หยุดหิวแสงถ้าจะยืนอยู่ฝั่งข้างพรรคก้าวไกลยืนอยู่ฝั่งน้องหยกก็ออกมาสิน้องหยกกำลังต้องการความช่วยเหลือผักบุ้งคนเดียวเอาไม่อยู่แล้วเอามาเลยบอกว่าผมปริญญาเทวานฤมิตกุลอดีตรองอธิการบดีธรรมศาสตร์ชูธงเลยบอกผมสนับสนุนให้น้องหยกแต่ง private เข้าไปส่วนนักเรียนอีก 4,073 คนผมไม่สนใจเอาน้องหยกก่อนคนเดียวพอชอบนักผมเนี่ยรำคาญอาจารย์มากและรำคาญมานานแล้ววันนี้ขอเปิดหน้าชกหน่อยแล้วกันงานนี้ท่านผู้ชมครับน้องหยกเป็นเด็กเป็นเยาวชนที่ถูกกระทำถูกผู้ใหญ่ใจอำมหิตใช้เป็นเครื่องมืออาศัยช่องว่างที่ครอบครัวพ่อแม่มีปัญหาแตกแยกกันเรื่องทั้งหมดผมพูดมาเนี่ยเป็นกระบวนการล้างสมองเด็กให้เด็กออกหน้าให้เด็กโดนคดีความอีผู้ใหญ่ทั้งหลายอ้ายผู้ใหญ่ทั้งหลายที่สรรหาคำพูดสวยๆเดินในทุ่งลาเวนเดอร์แอบอยู่เบื้องหลังพิสูจน์ได้ชัดจากกรณีน้องหยกกรณีสาดสีทำลายรูปปั้นอนุสาวรีย์กระทรวงสาธารณสุขปี 2564 คนทำเป็นกลุ่มเดียวกันเลยคือกลุ่มทะลุวังที่สำคัญคุณไอซ์รัชนกคุณอมรรัตน์มีคนพรรคก้าวไกลคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง